โอเคครับ และนี่ก็คือ Westport Independent นะครับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปดูที่ชื่อคลิปเอาเองนะครับ โอเค ดูที่ข่าวแรกนะครับWestport Contractors ก็ถูกกล่าวหาว่าทำงานชุ่ยอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ข้อกล่าวหานี่ก็โดนมาหมดทั้งงานของภาคเอกชน แล้วก็รวมถึงงานของภาครัฐด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อนักข่าวจะเข้าไปสัมภาษณ์ก็ ทางบริษัทก็ปฏิเสธนะครับ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทำลายข้าวของที่เขตเหนือนะครับ ซึ่งมีกระจกหน้าต่างแตก แล้วก็มีการพ่นสีบนกำแพงนะครับ ซึ่งไอ้ข้อความที่พ่นก็คือ โค่นล้มรัฐบาลคืนเสรีภาพสู่ประชาชนนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของกบฏนะครับ ตำรวจก็จับกุมไปแล้ว 7 คน โอเคค่ะ ประมาณนั้น เพื่อที่จะพิสูจน์ความภักดีของเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะครับ ก็เลยมีนโยบายใหม่ออกมานะครับ ซึ่งทางโฆษกก็ออกมาบอกว่าไอ้มาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเอามาแบบใช้ไม่บ่อยครั้งนะครับ ก็คือถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆไม่ใช้ก็คงประมาณนั้นแหละ ซึ่งนโยบายความภักดีเนี่ยก็จะมีผลต่อพนักงานทุกคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรค Loyalist แล้วก็รวมถึงคนที่มาจาก เป็นผู้อพยพอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ประธานาธิบดีพูดในงาน เรียกว่าไงวะ ในงานเลี้ยงของ ทหารผ่านศึกนะครับ veteran อันนี้ตำรวจเวสพอร์ตทลายเครือข่ายลักลอบขนของเถื่อนนะครับ ที่เขตใต้ ภาวะการว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมีการศึกษาว่า 37% ของประชากรไม่มีงานทำนะครับ แล้วก็คนที่มีงานทำเนี่ย 32% ไม่พอแดกนะครับ แล้วก็เขตตอนใต้มีอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ 43% โอเค ประมาณนั้นแหละมา เดี๋ยวเมื่อสแกมข่าวเสร็จ ในเมื่อ skim ข่าวเสร็จเรียบร้อยก็มา เป็น เอาข่าวดีๆขึ้นก่อนละกัน เดี๋ยวแบงเกมอีกแบงเกมไปคนหนึ่งละ เกมเพิ่มมันจะไม่ดีต่อสำนักพิมพ์นะครับ โชว์ Unparalleled Compassion อ่ะ ประมาณนั้นพอ นี่ให้กับคนที่โปรสุดๆ อย่างฟิลโอเค โอเค บอกแค่ว่ามีการทำลาย มีการป่วนเขตเหนือ ให้แอนนี่ ให้แอน โอเค นะแล้วก็แทรกข่าวที่มันไอ้นี่นิดนึง โอเค เปลี่ยนหัวข้อข่าวปุ๊บก็จะเป็นไอ้นี่ นโยบายใหม่ของทางรัฐ จัดการกับคนเห็นต่างในภาคเอกชนนะครับ ใครไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็โดนกันหมด เอาให้โดนกันหมด มา ตีพิมพ์ อันนี้หน้าแรกสุด ข่าวประธานาธิบดีทุก อันนี้ป่วนเขตเหนือ แล้วก็ไอ้นี่ ประมาณนั้น มาตีตลาดกัน อันนี้น้อยๆพอเพราะมันมีข่าวเซเลบริตี้นิดเดียว เขตเหนือไม่ค่อยอ่านกัน อันนี้เยอะๆนิดนึง ตีเขตใต้เยอะๆ โอเคไม่มีอะไรเลย เมื่อวานนี้ผมไปเดทมา เป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยผมก็ไม่ลุกหนีอะนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ เธอไม่คิดว่านี่เป็นการเดทนะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเธอมีแฟนแล้ว แล้วหล่อนก็พาแฟนมาด้วย ว้าว นั่นแย่มาก ตอนนั้นโคตรโลกเลย แต่อย่างน้อยระหว่างทางกลับบ้าน ผมก็เจอตังบาทหนึ่ง ก็เลยเก็บมานะ ก็ดีแล้ว โอเค เข้าสัปดาห์ที่8แล้วนะครับ โอเค ความนิยมเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเขตเหนือกับเขตตะวันออกลดลงเล็กน้อย เขตใต้พุ่งสูง พร้อมกับแนวคิดของทุกเขตที่เข้าหาพวกกบฏมากขึ้นนะครับ โดนไปนิดหน่อย คุ้มค่าอยู่มั้ง มา จดหมายใหม่เข้ามา โอเค ถึงหมารับใช้รัฐบาล การที่มึงเลียตูดประธานาธิบดีนี้เราจะจัดการให้อย่างถึงใจนะครับ เพราะฉะนั้น อุบปากซะ ไม่อย่างนั้น มึงก็จะไม่ได้พูดอีกเลย อย่าหากวนตีน ไม่งั้นโดนประมาณนั้นนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง เพื่อนบ้านกบฏผู้แสนดี มึงเขียนมาขนาดนี้มึงไม่ต้องเบสดิการ์ดก็ได้มั้ง ปะโถ ค่าเงินรีเบอร์กำลังลดหวบอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางรัฐบาลก็เลยแก้ปัญหาโดยการ พิมพ์ธนบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งการที่รัฐบาลทำอย่างนี้ก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นเปล่าๆนะครับ อันนี้ น่าเขียน <coughs> อันนี้น่าเขียน โอเค ต่อไป เมื่อคืนนี้ตำรวจได้บุกทลายโรงงานเก่าที่ไม่ใช่โรงงานดิ โกดังเก่านะครับ ที่ถูกใช้เป็นสถานีวิทยุเถื่อนนะครับ ในเขตตะวันตก แล้วก็คนงานในนั้นก็โดนรวบหมดยกคณะ ข้อหาก่อกบฏและปล่อยข่าวลวง ปล่อยโฆษณาชวนเชื่อ จะมีการขยายเรือนจำเวสต์พอร์ตนะครับ ให้รับนักโทษได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการสร้างคุกที่เล็กลงไม่ใช่คุกดิห้องขัง สร้างห้องขังให้มันเล็กลง ทางรัฐบาลก็คาดว่านี้จะทำให้การดูแลนักโทษเนี่ยง่ายขึ้น และราคาถูกยิ่งขึ้นนะครับ ดูอีกข่าวหนึ่ง อันนี้ประธานาธิบดีเยี่ยมโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งจากพารากราฟนี้ก็บอกว่าส่วนมากก็ไปเยี่ยมโรงเรียนที่ทางรัฐบาลสนับสนุนให้เงินนะครับ เส้นทางการค้าไปเวสต์พอร์ตถูกปิดเนื่องจากกบฏนะครับ ซึ่งก็จะมีการจำกัดการเดินทางชั่วคราว แล้วก็จะมีการตั้งด่านทั่วทุกทางออกของเมืองนะครับ ซึ่งพอไปถามว่าอีกนานไหมกว่าจะยกเลิกการควบคุม ประธานาธิบดีก็ยังไม่ให้คำตอบ อันนี้ทางรัฐบาลเผาหนังสือที่ Liberty Square นะครับ ซึ่งไอ้หนังสือที่รวบรวมมาเผาเนี่ยก็ส่วนมากมีเนื้อหาที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ แล้วก็เกิดการประท้วงกันเกิดขึ้น แล้วก็ตำรวจก็มาสกัดไว้ได้ นักวาดการ์ตูนจาก Great Western Enquirer ถูกจับกุมแล้วก็กำลังรอการไต่สวนนะครับ แต่ว่าในพารากราฟต่อไปนะครับ ข้อหาก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดเท่าไหร่นัก แต่ว่าอาจจะรวมถึงการผลิตเนื้อหาที่ เรียกว่าไงวะ ผลิตเนื้อหาที่ส่งเสริมการกบฏ ก็คืออาจจะโดนจับเพราะว่าการ์ตูนล่าสุดที่วาดนะครับ มีการเขียนโดยใช้คนดังๆหลายคนนำมาประกอบกันเป็นชิ้นส่วนอะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้น่าจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องปั่นข่าวกบฏให้เยอะๆเอาเป็นนี่ละกัน ขยายคุก ถ้าเกิดลองเปลี่ยนก็เป็น คุกเล็กๆจะทำให้ควบคุมนักโทษได้ง่ายยิ่งขึ้น เส้นทางการค้า กบฏ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นรัฐบาลสั่งปิดพรมแดนเวสพอร์ตนะครับ โอเค แล้วถ้าข่าวนี้ล่ะ รัฐบาลทลายแหล่งเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อโจมตีรัฐบาลนะครับ โอ้โห อันนี้ ประธานาธิบดีเยี่ยมโรงเรียนเอกชนที่ทางรัฐบาลสนับสนุนนะครับ อย่าเลยไม่เอา โอเค น่าจะประมาณเนี้ย แจกจ่ายกันดีกว่า ให้ฟิว ดาวอันนี้ ไป ก็ชายแดน เย่ โดนกันให้หมด นี่เยอะๆ ไปตีทำกันดีกว่า ไม่พูดเลย ดีว่ะไม่ต้องพากโอเคตอนที่9เอ้ยสัปดาห์ที่9โอเคยอดขายปรับลดลงเขตใต้เหมือนว่าเขตใต้ยอดขายลดลงเล็กน้อย ใช่ไหม โอเค แต่ความสงสัยของรัฐบาลลดลง แต่แลกกับกบฏขึ้นอีก2จุดเยี่ยม แล้วก็จดหมายใหม่ก็เข้ามาอีกแล้ว ดูดิว่าใครจะเกมหรืออะไร เอาแบบดีนั่นไงกูว่าแล้วสัตว์เอ้ยแอนโดนเตือนว่ะ ถึงแม้ว่าแอนจะไม่มีประวัติเรื่องความไม่จงรักภักดีนะครับ แต่คราวนี้รัฐบาลก็เริ่มสงสัยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมอย่างดีนะครับไม่งั้นเกม โดนดัดอุ้มนี่แหละ มาข่าวต่อไป เป็น อีกเห็นไปแล้ว เอาเป็นข่าววันนี้แล้วกัน ดาราดังลงทุนในอุตสาหกรรมแฟชั่นนะครับ โอเค ประมาณนั้น เนี่ยแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย ประธาน LNMA ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับ แผนการสำหรับสื่อของ Westport นะครับ Public Information Slot คือจะมีการบังคับใช้ข้อมูลสาธารณะ นะครับ อะไรสักอย่างแหละ ซึ่งไอ้สล็อตที่ว่าเนี่ยจะถูกใช้โดยรัฐบาลเพื่อจะเผยแพร่ข่าวสารสำคัญให้กับประชาชนนะครับ ถ้าเกิดลองเปลี่ยนข่าวนี้น่าสนใจ For Fight for Well โอเคงั้นใส่นี่ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเช็คก่อน แต่ว่าแอนขึ้นแล้ว โอเค อันนี้ต้องให้แอนเขียนข่าวดีๆหน่อย เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกจับข้อหาประพฤติไม่ชอบ ซึ่งก็จะมีการไต่สวนเจ้าหน้าที่ตำรวจดานิเอล ซามูเอลส์นะครับ ซึ่งโดนข้อหาประพฤติไม่ชอบ แล้วก็ทำให้ผู้บริสุทธิ์ตกอยู่ในอันตรายนะครับ ซึ่งทำให้ซามูเอล โดนจำคุกตลอดชีวิตละมั้งsentence to life แต่ว่าในพารากราฟนี้ก็บอกว่าซามูเอลโดนตั้งข้อหาเนื่องจากว่าไม่จับกุมมือระเบิดนะครับ อ๋อถ้าเกิดเปลี่ยนแม่งบอกเลยว่าไอ้นี่ตำรวจโดนจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่าไม่ฆ่าเด็ก ยัดให้ฟิล โดนกันให้หมด ฟิลทูเมค ร่างกฎหมายใหม่ก็ผ่านแล้วเพื่อที่จะทำให้ ภาพยนตร์เผยแพร่แต่สิ่งที่ทางรัฐบาล สนับสนุนเท่านั้น ไม่ใช่เผยแพร่เนื้อหาที่รัฐบาลอนุญาตแล้วเท่านั้นนะครับ อ๋อยังไม่ออกนี่หว่าคือจะออก1 เดือนหลังจาก ไอ้ร่างกฎหมายที่เป็นตัวหลักของอะไรว่าตัวหลักของเกม นี้ มันก็ มีการก่อเหตุวางระเบิดระหว่างการ หาเสียงอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขตตะวันตกนะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่ามีผู้เสียชีวิตไหม แต่ว่าประชาชนหลายคนได้รับบาดเจ็บนะครับ เพื่อเป็นการตอบโต้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทางตำรวจก็ได้เชิญตัวนักการเมืองท้องถิ่นมาสอบปากคำนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพยานยืนยันที่อยู่เรียบร้อย เหล่านักการเมืองท้องถิ่นก็โดนคุมตัวไว้อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเธอลองเปลี่ยนดิ เปิดวิชั่น ตาแม่มด จับมั่วอะไรประมาณนั้น เอกงั้นใส่นี้ไปด้วยเลยแล้วกัน เอามาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเอาแอนเขียนข่าวที่ไป คาดการว่าราคาผักที่เป็นroot vegetable อย่างเช่นพวกมันฝรั่งอะไรพวกนี้มั้งผักที่อยู่ใต้ดินนะอะ คาดการว่าจะราคาแพงขึ้นนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ไว้ว่าเป็นเพราะ อากาศแล้งแล้วก็การเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีนะครับ ประมาณนั้น อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เขียนโอเค เอาหน้าแรกไปเลย เท่ากันหมด ปรับเป็นไอ้นี่กัน 25% ทุกพื้นที่ อ่ะพิมพ์ เอ้าสัปดาห์ที่10เอ้าไวจังวะ ดี โอเคตอนนี้แนวคิดก็เริ่มโน้มเอียงเข้าหากบฏมากขึ้นแล้ว โอเคขึ้นรัวๆๆเลยนะครับ จะมีคนเกมแล้ว อ๋อยังไม่เกมดี แล้วเกิดดูแถบความสงสัยบูลลี่ขึ้นนิดหน่อยเฟลยังไม่ขึ้น แต่แอนครึ่งหนึ่งแล้วโอเคเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นเมื่อ หมอทำคลอดนะครับ midwife เนาะ ที่โรงพยาบาล Liberty Square Hospital ถูกจับกุมในข้อหาพยายามฆ่านะครับ ซึ่งหมอทำคลอดก็คือมิสดาน่าเรโนนะครับถูกจับเพราะว่าทำแท้ง แต่เธอก็บอกว่าทำแท้งก็เพราะว่าเธอมีลูกไม่ได้นะครับถ้ามีลูกแล้วจะเป็นอันตรายต่อตัวแม่ประมาณนั้น แต่แม่อายุ14เอานี่วะเอานี่แล้วกัน ไอฟิลไปเลย เดินกันให้หมดแล้วก็คนอื่นก็เขียนข่าวเบาๆหน่อยแล้วกัน หนังใหม่ Lovers of the Southern Sky ที่มีนักแสดงฮาโรฟินนะครับที่ฉายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งหนังนี้ก็ว่าด้วยเรื่องนักบินที่ได้รับการดูแลโดยเด็กหญิงท้องถิ่นนะครับหลังจากที่เครื่องบินตก ซึ่งถึงแม้ว่าผลตอบรับของหนังเรื่องนี้จะเป็นไปในทางบวกนะครับ แต่ว่าองค์กร AS เนี่ยก็คือไอเนี่ย Association of Responsibility and Social ได้เอามาโจมตีว่าหนังเรื่องนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้าง มีเนื้อหาผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ามีฉากโป๊เปลือยอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดลองเปลี่ยนก็เป็น หนังแฮโรฟินทำให้ประชาชนแตกตื่นด้วยภาพโป๊เปลือย นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ละกัน เกิดเหตุโรงงานระเบิด ไอ้นี่เหมือนอ่านแล้วนี่โอเคข้าม เมื่อเช้าวานนี้ ระหว่างที่ประธานาธิบดีขึ้นพูด ประธานาธิบดีก็ถูกมะเขือเทศปาใส่หัวนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าการโดนมะเขือเทศปาใส่หัวไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทั้งนั้น แต่การพูดก็ต้องหยุดชะงักลงนะครับ แล้วผู้ก่อเหตุก็โดนจับกุม ทางการก็ยังไม่ได้พูดถึงโทษที่ไอ คนทำได้รับนะครับ ถ้าเปลี่ยนหัวข้อข่าวก็ไอ้นี่ก็แรงๆเลย ว่าประธานาธิบดีถูกโจมตีโดยกบฏ นะครับ เมื่อวานนี้เกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่เขตเหนือนะครับ แล้วก็สังหารคนในบ้านด้วยลูกซองนะครับ ซึ่งเหยื่อก็คือผู้จัดการของโรมีวาวสแตนคาร์สันก็เสียชีวิตพร้อมกับลูกเมียนะครับ ตาย4ซึ่งมือสังหารเนี่ยก็ถูกจับกุมหลังจากนั้นนะครับ โดยมือสังหารก็เป็นอดีตพนักงานของโรมีวาว และอาจจะเป็นกบฏ งั้นใส่ข่าวนี้ไปแล้วกัน โอเค เอานี่ดีกว่าทำแต้มดีกว่า ต้องทำแต้มกับทางรัฐบาลแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะเกมกันหมด อันนี้ต้องปรับเขตเหนือให้น้อยลงนิดนึงเพราะว่า มีข่าวเซเลบริตี้ที่อยากอ่าน นี่ก็เยอะกว่านิดนึง เยอะๆหน่อย น่าจะให้เยอะสุดอันนี้ก็ลดลงมาหน่อยนึง พิมพ์ไป สัปดาห์ที่11แล้วลืมพูด ยอดขายเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าหนังสือพิมพ์ของเราก็ครองใจเขตเหนือไม่ใช่เขตเหนือดิ เขตตะวันออกและเขตใต้อย่างท่วมท้นนะครับ ข่าวนี้เอาข่าวที่มันยังไม่เคยเห็น อ๋อตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่11แล้วนี่โอเคงั้นก็เต็มที่ด่ารัฐบาลให้เต็มที่มา โอเคทางรัฐบาล Royalist ก็ได้ประกาศข้อบังคับใหม่ที่จะเพิ่มคุณภาพการศึกษาให้กับมหาลัยนะครับซึ่งก็จะทำให้มหาลัยได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาปรับปรุงสภาพแวดล้อมแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ แต่ก็ทำให้ถ้าเราเรียนเพิ่มสูงขึ้น มาเอาให้เต็มที่เลยแล้วกัน ไหนๆก็จะจบแล้ว ถ้าเกิดเปลี่ยนหัวข้อก็ตามนี้แหละครับ ก็จะโจมตีว่ารัฐบาลได้หาแดกกับมหาลัย ในขณะที่ลูกหลานจากชนชั้นแรงงานทั่วๆไปถูกตัดโอกาสในการเข้ารับการศึกษานะครับค่าเทอมแพง โอเค มา ปรับเขตเหนือให้ น้อยๆพอ ตะวันออก เยอะขึ้นหน่อยนึง เยอะเยอะไปเลย ใต้40เอ้ยไม่เอาว่ะ ต้องตีเขตอื่นเยอะๆที่เขตตะวันออกดีกว่าเอาให้ตะวันออกมันเข้า มันชิดขวาเยอะๆเอาแค่ประมาณ ออกตีเขตนี้เยอะๆในหนังสือพิมพ์ก็ได้รับความนิยมในเขตใต้อยู่แล้วเอ้ยเขตตะวันอะไรวะตะวันออก อะไรของกูวะเนี่ย โอเค ไป พนักงานไม่คอมเมนต์อะไรเดินหน่อยเลยวะ หรือบั๊กวะ ไม่รู้แม่งโอเค ยอดขายก็ตามนั้นกบฏเพิ่มขึ้นนิดเดียวเอง จบแล้วโอเคไปดูซิเป็นยังไง16 พฤษภาคม 1949 วันที่ร่างกฎหมายวัฒนธรรมสาธารณะมีผลบังคับใช้ ในเขตเหนือ ทางพรรค Royalist ก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆเพื่อเป็นการต้อนรับ ร่างกฎหมายเนี่ยแหละครับ ซึ่งการเฉลิมฉลองก็จะรวมถึงการพูดปราศัยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีโชว์เด็กร้องประสานเสียง ร้องเพลงชาติประสานเสียงนะครับประมาณนั้น แล้วก็มีการติดธงของพรรค Royalist ทั่วทั้งเขตเหนือนะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความ สามัคคีกลมเกลียวระหว่างประชาชนนะครับเพราะว่าไม่มีประชาชนที่ เห็นต่างกับพรรคนะครับ โอเคทางเขตตะวันตกไอ้ร่างกฎหมายเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจนะครับ ประชาชนก็ทำงานอย่างปกติเหมือนทุกๆวันโดยไม่มีสัญญาณของกบฏนะครับ แต่ว่าในเขตเนี่ยก็จะมีการแสดงสีสันของฝั่ง Royalist มากกว่ากบฏนะครับ โดยที่ทางเขตตะวันตกเนี่ยติดโปรพากันดาของทางรัฐบาลนะครับโอเคประมาณนั้น โอเคแล้วทางเขตตะวันออกก็เราแม่งอ่านไม่ทันว่ะ ทางเขตตะวันออกก็มีการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต่อต้านไอ้ร่างกฎหมาย Public Culture นี่แหละ ส่วนทางเขตใต้ก็ประท้วงเต็มสูบนะครับตามในรูปนี้เลย ก็มีการเดินขบวนกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนจำนวนมากก็ได้เข้าร่วมเพื่อที่จะต่อต้านไอ้ร่างกฎหมายเนี่ย แล้วก็มีการทำลายบิลบอร์ดของทางรัฐบาลนะครับตำรวจก็เข้าควบคุมสถานการณ์ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวายนะครับหนังสือพิมพ์เล็กๆที่ชื่อว่า Westport Independent ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับอะไรต่างๆที่มันวุ่นวาย แต่ Westport Independent ก็ยังยืนหยัดต่อไปได้นะครับแล้วก็มี ยอดขายที่จัดว่าใช้ได้ แต่ก็ตามนั้นนะครับแฟรงค์เกมไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งทางการก็บอกว่าที่แฟรงค์เกมก็เพราะความเห็นที่แตกต่างกันนะครับก็เลยต้องเรียกไปคุย แล้วก็ส่วนทางหนังสือพิมพ์ก็ตัดหางปล่อยวัดไอ้แฟรงค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคจะได้ไม่เกมไปด้วย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยพึงพอใจกับทางสำนักพิมพ์ Westport Independent นะครับก็คือจูเลีย ยื่นใบลาออก ประมาณนั้น แล้วก็ฟิลก็เป็นหนึ่งในคนที่กระตือรือร้นกับไอ้กฎหมาย Public Culture ดีมาก ก็ฟิลก็สามารถอยู่กับทางไอ้นี่ได้ไม่มีปัญหาก็อยู่กับไอ้ร่างกฎหมายนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมว่าเขียนข่าวได้ดีอะไรประมาณนั่นแหละอะ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าอึดอัดเล็กน้อยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือแอนนะครับซึ่งต้อง ในหนังสือพิมพ์นี้นะครับสรุปคือฟิลกับแอนอยู่ต่อ จูลี่ลาออกแฟรงค์เกมนะครับ โอเคแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับWestport Independent ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดเบอร์หรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นก็แค่นี้ครับ